ความคิดที่อยากจะให้จิตสงบ นี้มันเป็นกิเลสตัวร้ายลึก ต้องเห็นและปล่อยวางมัน ละมันเสียจึงจะสงบ ต้องปล่อยวางความอยากที่จะสงบลง จึงจะพบความสงบที่แท้จริง ความสงบที่ตั้งใจจะให้เกิด เจตนาให้เกิด ให้เป็น เป็นความสงบที่เกิดจากความปรุงแต่ง เป็นสมถะ แต่ความสงบที่เกิดจากความเห็นที่ถูกต้องที่ชอบ มันเป็นวิปัสสนา เมื่อเห็นชอบความสงบจะเป็นเองเกิดเองโดยธรรมชาติ ความสงบอย่างนี้แหละ เป็นความสงบตามความมุ่งหมายในทางพุทธศาสนา แต่ก่อนเหล่านี้พยายามทำสมาธิด้วยการทำจิตให้สงบ ให้หยุดคิดหยุดนึก โดยหลงเข้าใจว่า การหยุดคิดหยุดนึก ได้จิตจะเป็นสมาธิ จะสงบ จะสุข ผลที่ได้ก็คือความไม่สงบ ถึงสงบก็เป็นเพียงขณะหนึ่ง ออกมาก็ยุ่งอีก ทุกข์อีก จนกระทั่งเจริญสติ จนสติถึงจิต เห็นน้ำไหลนิ่ง แยกจิตจากอารมณ์ได้ เห็นอารมณ์ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเราของเขา จิตก็จะสงบเอง โดยไม่ต้องไปนั่งสมาธิ เมื่อมาพบคำสอนของหลวงปู่ที่สอนว่า ที่จิตเราไม่สงบ เพราะเห็นผิด ถ้าทำจิตให้เห็นถูก สมาธิก็มาเอง อย่างไรเรียกว่าเห็นถูก เห็นขันธ์ห้า อารมณ์ไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นแจ่มแจ้ง จิตก็จะปล่อยจะวาง เป็นการสงบ ด้วยการเห็นชอบ นี่แหละที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ส่งผลสุดท้ายถึงสัมมาสมาธิ